ก่อนชก สามหมื่นสองพัน ชกเสร็จห้ายก ผู้ที่ได้รับการชูมือมีอีก สองหมื่นแปดพัน
โอ้คนนี้ซ้ายกับขวาอีกแล้วครับอาจารย์ชัยทัศน์สี่คู่เลย
ทุกคู่เลย
เป็นชเดชสองครั้งหลังนี่ชนะมาตลอด
เข้าออกเร็วเอาอีกแล้วครับเนี่ยครับแวบเดียวก็ใช้ศอกได้
ครับพญาอุดรนี่หนอดูหูนี่ครับคุณนะ
อ่า
นะให้เห็นเลยโอ้ยดูศอกจะเข้าไปเข้าจะเข้าไปปล้ำในครับ
แผลที่สามตามมาแล้ว
โอ้ตะเกียงแม่ตาซ้ายตะเกียงซ้ายจะปิดหรือเปล่าครับพยัคฆ์อุดรหมดยกครับ
ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมครับสีโป๊ลีน่าห้างขายยาตาเสือ สิบเอ็ด ตัว เอฟอสารนำพาการดูดซึม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา ดี บี เอ็ม พี ปุ๋ยดาวลูกโลก กาแฟวันแฟน และปุ๋ยศักดิ์สยามครับ
มวยครับยกที่สามครับมุมแดงราชเดชน้ำเงินพยัคฆ์อุดร
โอ้ศอกซ้ายราชที่สามนะครับ ลุยเลยครับ ลุยแล้วครับพยัคฆ์อุดร
โอ้โห
ตีต่อครับวางซ้ายโตมาซ้ายคืนครับราชเดช
โอ้ยไม่สนแล้วครับวางแล้วครับจะเข้าไปจับในโดนดักดักซ้ายซ้ายอีกแล้ว
สายหยุดครับ
พยัคฆ์อุดรแก้ด้วยหมัดแล้วนะครับ หมัดสู้กับศอกนะครับ
โอ้ถือว่าสัปดาห์หน้า
หมัดสู้กับศอกครับเอาแล้วครับอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้ย
เอาแล้วครับไล่เข้าไปครับนี่ฮะ
เอาดิ
สตาร์ทมามีบาดแผลเกิดขึ้นในยกแรกก็ทำให้เกมนั้นเป็นอย่างนี้แหละครับ ตามภาพตามสายตาที่ชมกันแล้วครับมวยจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ